ชยาสนาคตาโพธาเชตวามารงสวานังจตุสัจจสัพพงรสังแยเปวสุนราสภตาหังการาทยโพธาทัตเวสตินายกาสาะเพปเตตตาไมหังมาทะเกเต

ภาดสเมิงหมอกคาดลานดจวางมักแยทาเขตแมสวันแมไมหางอาสงคานันทราม โมกาสปจามานามอุปาสงวามาโสตะเกแกสารเตเตนทิภาคาสเมงสริยวัปปังกโรนิเสณนสิริสามปานนโสพิตตมนิปปะวกกมารกาสปอเทโรมาเฮเศจ तवा त को समा अङ्गले नन्दसे वले धेरा पचिमे साहाधेराविचिता Achenasa wa kae. เสติมหาเทราชชตวันต์ตอโนราชาชลานตาเิรเตเจนอามังแคสุสันเทตารตานางปุรโตอาสิตาคิเนเมตังโซนตากังทชางทางบาจโตอาสิวามเอมอังโคเลมาลังารขันทาม

อาอิเจวะมันโตโสโตรโสราโคชนานุภาเวนะเิตปาทวทามานุภาเวนะเจตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรยโยสัทมานุภาวะปาลิตโตจารามิชนปัญเร ta <sweat>